ป๊าด พี่น้อง เบิ่งดอกนี่ซอยแม่ดา ขาเพิ่น โอ้ ลักษณะป่าพี่น้อง โอ้ย ลมพัดเย็นเย็น ถนนหนทาง ป่าบ้านเพิ่น ป่างามงามพี่น้อง มื้อนี้มาเก็บป่านี่แหละมื้อนี้ โอ้ รถ สวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้มาเข้าป่าเห็ดสองคนตายายเด้อพี่น้องเอ้ย ลูกไปเข้าค่ายพักแรม 7 มื้อพุ้นจั่งสิได้มา พุ้นน่ะ นี่คือสภาพป่า ป่าเห็ดอีกป่าหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ทางใกล้ใกล้กับคาโลพี้ละพี่น้อง เมืองคาโลพุ้นน่ะ ลักษณะป่าก็งามงามเด้อพี่น้อง มันคือบ่ค่อยมีเห็ดเนาะพี่น้องเอ้ย ป่านี่ แม่ดาสิย่างเบิ่งจักพักหนึ่ง คันบ่มีก็สิพากันย้ายป่าใหม่ล่ะพี่น้อง มื้อนี้มีเวลา เบิดมื้อเท่าค่ำ สิเลาะไปเรื่อยๆ พี่น้อง ป่าใดสิหมาน ปาด พี่น้อง พ้อแล้วพี่น้อง ดอกแรกแหกหมาน นึกว่าสิบ่พ้อ โอ้ย ขาขาด แต่ว่าขาก็ดีดีพี่น้องเบิ่ง โอ้ หัวดำ หัวดำคือหลือเลยพี่น้อง โอ้ สวยงามมาก งามงามพี่น้อง พู้นอีกดอกหนึ่ง เห็ดน้ำตาลแบบนี้ก็เป็นตาเก็บอยู่ดิ อันเก็บอันแมงๆ อันติบ่เข้าท่า นี่ โอ้ย งามคัก มึงขาก่อนขันงาม เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง ขาเพิ่นงามคักบ่ ได้แต่ดอก อันนี้เด้ เห็ดปีนี้แมงกินดีดี นี่พ้ออีกแล้วพี่น้องเบิ่ง อุ้ย ดอกแฝดนี่มันตายคาต้นไม้ได้บัด ตา ให้โชคดีด้วยเนี่ย โอ้ย พี่น้องดอกหนึ่ง เอาได้บ่ อู้ โอ้ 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 ขาแม่ ว้าย ได้อยู่พี่น้องเบิ่ง นี่แม่นบ่นี่ ไข่เพิ่น โอ้ย แม่นพี่น้องเบิ่ง โอ้ย แต่ว่าเปื่อยพี่น้องเบิ่ง เปื่อยถิ่มซ้ำ โอ้ย พี้อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกนี้วางไว้นี่ก่อน โอ้ย ดอกนี้ก็งามพี่น้องเบิ่ง อือหือ โอ้ย นี่ดอกหนึ่งพี่น้องเบิ่ง พี่ เพิ่นน่ะขาเพิ่นน่ะ แหม พี่น้องเบิ่ง อยู่ใกล้ๆ กันแหละ แต่ก็เห็นคนละเทื่อพี่น้อง สามดอกงามๆ เลย พี้อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ไป โอ้ย ดอกผุซ้ำ โอ้ย เสียดาย พี้อีกพี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นอีกดอกหนึ่ง มีอีกพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง พ้อแล้ว แม่ดาพ้อป่าเห็ดแล้วเด้อบัดนี้ พุ้นน่ะ พี้อีก ป๊าด พี่น้อง แม่ดาพ้อป่าเห็ดแล้ว เผิ้งหวานมาแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ สาม พุ้นอีกพี่น้อง พุ้นอีกดอกพี่น้องเบิ่ง พุ้นน่ะ ป๊าด พี่น้อง เบิ่งดอกนี่ซอยแม่ดา ขาเพิ่น พี่น้อง อู้น คนนั่งรอคุยโทรศัพท์ถ่า อีก พุ้นน่ะ ป๊าด พี่น้อง โชคดีคักพ้อ หม่องเดียวเด้เนี่ยพี่น้องเบิ่ง แม่ดาเก็บเอาเก็บเอาแล้วก็ออกมา ตัดขาข้างนอก เพราะว่ามันเป็นป่าหน่อยๆ พี่น้อง ให้เบิ่งป่ามันเด้อ นี่ ลักษณะป่าเพิ่นจำมันหมุนเอาพี่น้อง ต้องก้มหมุนไป เพราะว่ามันเป็นป่าหน่อยๆ จังซี่มันออก นี่ลักษณะป่าที่เห็ดโชคดีออก ป่างามๆ เพิ่นบ่ออกพี่น้อง มาตัดขากันเลยจ้า ได้หลายคักหลายแน่หม่องเดียวพุ้นน่ะ ตัดขาเห็ด อุ้ย ขาก็สวยสวยต้า พ่อ ขาไม่เป็น ขาแข็งดีจัง อุ้ย ขาแน่นเป๊ะพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ นี่
ก็มีความสุขเวลามีความสุข
เออ มีความสุขที่สุดได้เก็บเห็ด ถ้าไม่มีได้เก็บเห็ดจะเหนื่อยแล้วก็โมโหไว
ผมให้มา 10 นาทีที่แล้ว
สามีว่า ผมเห็นคุณมีความสุข ผมก็มีความสุขว่าซ่านพี่น้อง ว่าวังหันบ่เห็นเห็ดโมโห ย่างกับเมื่อยพี่น้อง คันเห็นเห็ดเซาเมื่อยแล้วว่า ฉันเห็นแล้ววังหัน 10 นาทีเธอโมโหมากเลยว่าซั่น <laughs> โอ้ย คนมักเก็บเนาะพี่น้อง ไปย่างซื่อๆ บ่เห็นเห็ดมันก็โมโหตัว บัดนี้ก็พ้อแล้วเด้อพี่น้อง จักสิมีอีกบ่บุ
ไม่โมโหไม่รู้ว่า
ใช่ ไม่ต้องกลัวเลย เอ้า เอ้า ขาจะแมงหรือเปล่าเนี่ย โอเค อื้อหือ สวยงามตามท้องเรื่องจริงๆ พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย อยากขาเหลืองดิตัวนี้ กำลังอ่อนๆ อยู่นะ สิมาขาเหลือง เสียงอะไรเหมือนฝนจะตกเหรอ ฟ้าร้องหรือเปล่า อ๋อ นี่ก็เสียงฟ้าร้อง เฮ้ย ตัวอะไรเยอะแยะเลยที่เนี่ย เหมือนแมลงวันแต่ไม่ใช่เนี่ย ขาเป็นยังไง ขาโอเคบ่ค่ะ โอ้ ขาโอเคอยู่ ขาขาวโบะโบะ ขาขาวโบะเลย พี่น้องเอ้ย หม่องเดียวได้บักหลายหนึ่ง ไปต่อเลยจ้า พี่น้อง มึงพี่น้อง มึงเนี่ยดอกนี่ขาเพิ่นไหมพี่น้อง เห็ดโชคดีเลยเบิ่งเนี่ย หัวจักไปใสพี่น้อง เห็นแต่ขา ขาเพิ่น นี่มันสิเป็นลักษณะป่าแบบนี้ดิพี่น้องเบิ่ง นี่ อู้นแม่ไอดา ตาดีค่ะ คุณเลี้ยวไปเห็นเนี่ยดอกหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งไปเอา ไปพี่น้องย่างไปนำกัน แต่ว่ามันต้องก้มไปเด้อพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ โอ้ย ลำบาก อุ้ย พุ่นสองดอกเลยพี่น้อง แม่ไอดาเห็นสองดอก สองดอกพี่น้อง มา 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 พี่ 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 สามดอกพุ่น แต่ว่าสิเฒ่าถิ่มนั่นซั่นนั่นล่ะ เห็นบ่พี่น้อง นี่ นี่ดอกหนึ่งเด้อพี่น้อง แล้วก็พุ่นอีกดอกหนึ่ง แล้วก็พุ่นอีก แม่นเบิดเลยพี่น้องพุ่น อุ้ย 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 อันนี้เหลือแต่ขาก็ได้ ว้าย มันกดกล้องจะกดไปทางใดพี่น้องเอ้ย เบิ่ง พุ่นน่ะ ไอ้ดากดกล้อง ว่าสิอันซูมเพิ่น บัดนี้ได้ไปกดปิดค่ะ นี่พี่น้อง นี่ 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 ดอกงามงามเบิ่ง นี่ อันนี้พ้อแต่ขา มึงเนี่ย ขาใหญ่ใหญ่ พี่น้อง พู้นพี่น้องเบิ่ง พู้นพี่น้อง เหลียวเห็นนะแม่ดา พู้น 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 อีกดอกหนึ่งสิซูมให้เบิ่งได้อ พู้น นั่น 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 พู้น พี่น้อง มึงพี่น้อง พี่น้อง ดอกบักใหญ่ ใหญ่คักใหญ่แน่เบิ่ง อันนี้ไปพ้อแต่ขาอีกแล้วพี่น้อง จักอีหยังกินหัวเพิ่นเบิด ขางามงาม แม่ดาได้เก็บเอา พี่น้องเบิ่ง เอาไปซีเซ็กได้อพี่น้อง นี่ซีเซ็กหมายถึงเอาไปทอดพี่น้อง คนเช็กเขาเอิ้นซีเซ็ก นี่ โอ้ ว้าย อันนี้ก็เห็นแต่ขาพี่น้อง มึงติล่ะ นี่ ขาบักใหญ่เลยพุ่นน่ะ นี่ดอกเพิ่น พี่น้อง พี่อีกขาหนึ่งพี่น้อง มึงเนี่ย พ้อแต่ขา อุ้ย ดอกนี่ไหม โอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย เวลาเก็บเห็ด โอ้ย พุ้นน่ะ เก็บบักม่วนเลยบัดนี้ มันจะจื่อบ่พี่น้อง แต่ว่าปวดหลังคักพี่น้องเอ้ย เมื่อยเลยบ่ มันย่างก้มเกาะก้มก่อยอยู่ในป่านี่ ต้องก้มเอาอะ จั่งส่องหา นี่มันป่าต่ำๆจังซี่ สิพี่น้องต้องก้มเอา โอ้ย พุ้นอีกดอกหนึ่งอะพี่น้อง แม่ดาบ่เห็น เอาได้บ่น้อเนาะ เอาได้บ่น้อ เอาได้บ่น้อ ก้มไปพี่น้อง ก้มไป เออ นี่ นี่ นี่ดอกหนึ่ง อุ้ย คือสิเฒ่าแล้วเนาะนี่แม่ เอาได้บ่ โอ้ย เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว เอาบ่ได้ เบิ่งพี่น้อง เฮ้ย พี่น้อง ป่านี่มันจักว่าแมงอีหยังดอก วงวงวงเวงอยู่นี่พี่น้อง โอ้ ป่านี่บ่ออก บ่ออกเลย ป่างามๆ ย่างจนลากก็บ่ได้ดอกเดียว ป่างาม บัดมาพ้อหม่องนี้ โอ้ ม่วนกุบเลยพี่น้อง นี่ สิเอาไปทอดนี่ ทอด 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 แซ่บๆ พี่น้อง ชุบแป้งทอด กินกับมายองเนส แซ่บ เรื่องมันนำ โอ้ย ขาแม่ เฮ้ย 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 เสียดายขา ดอกใหญ่คักใหญ่แน่ นี่หังคักนี่ โอ้ ขานี่ไข่ โอ้ย ขานี่แข็งดีจังเลยพี่น้องเบิ่ง นี่ ขาเพิ่นแข็งเป๊ะเลย พุ้นน่ะ นี่ขามันจะเอา ขาแมง ขา บ่แม่นแมงดอก ขามันฟาวพี่น้อง ขามันเป็นนิ่มๆ บ่มีน้ำมีนวล เขาเอิ้นขาฟาว บ้านแม่ดาเอิ้น ขามันฟาว มาแล้ว คุณสาเอ้ย มาเอาเด้อ ให้มันได้จักดอกเลยเด้อ ท่านได้จักดอกอยู่เด้พี่น้อง พลอยดานะ มาท่านได้จักดอกมันขานี่นะพี่น้อง ที่แม่ดาว่ามันพ้อแต่หัวมันแหม เอ้ย พ้อแต่ดอกมันแหม โอ้ย พ้อแต่ขามันแหม
ไม่มีอะไร
ดูสิ อันนี้มันกินหัวหมด เหลือแต่ขา แต่ขาแข็ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งมัน หัวมันแหม มีแค่นั้นแหละ โดนอีหยังแทะไปเบิ่งขาเพิ่นมึงเนี่ย โอ้ย ขางามคักงามแน่ เดี๋ยวสิเอาขาเพิ่นตัดเอา ขาสวยโบ๊ะเลย อุ้ยเบิ่งพี่น้อง มันเถาบ่เนี่ยจะเอาขามันเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะมาบ่ทันพี่น้องเบิ่งพี่น้อง
เอา
ปลาเห็ดทั้งนั้นเลยนี่มึงจะได้ตะขาได้เนี่ยพี่น้องนี่เน่าถิ่มเบิดพี่สองดอกนี่
ใต้ต้นไม้มีอีก
เออใช่อุ้ยใต้ต้นไม้อีกแต่ว่าเน่าแล้วนะอันนั้นน่ะเอาได้บ่เนี่ยจะเอาได้ตะขาพี่น้องไม่ได้สิเอาขาเขาเบิดเลยนี่ 3-4 ดอกเบิ่งดอกนี่เนี่ย <laughs> เหลืออยู่เคิงสีกขาเป็นยังไงโอ้ยขาบักยางงามเลยพี่น้องเบิ่งเพิ่งน้ำตาลงามงามพี่น้องขาเพิ่นใหญ่มันเป็นเห็ดเพิ่งหวานมึงพี่น้องแม่ดาสิเต็มกระตาแล้วเด้อดอกนี้เท่าไปนี่โอ้ยขาฟาวดอกกระเถาเอ้ยเสียดายไม่ได้เลยค่ะ
Nej, det blir no.
โอ้ยเก็บเอาเก็บเอาพี่น้องฝรั่งว้าวนี่เจอเหมือนกันดู <laughs> โอ้ยพี่น้องเบิ่งฝรั่งพอ
ผม นอน แล้ว
นั่งเก็บเอาฝรั่งมือนี้เพราะว่าปวดหลังแห้ง
โอ้โอ้
นี่สองดอกติดกันเลยใช่ไหมนู่นอีกดอกหนึ่งพุ่นนะพี่น้องคุณพ่อสองดอกเพิ่นเล่นนางเลยพุ่นนะโอ้ยตัดออกดีๆเออนั่นแหละ
อืม อย่าสอนนก
<laughs> อย่าสอนนกบินอีกแล้วใช่ไหม
บิน ใช่
โอเคลูกชายชอบพูดใช่ไหม
คุณกินหนูและผมกินเห็ดแล้ว
อย่าสอนนกบิน อะไรนะคะ
คุณกินหนูที่เมืองไทยและผมกินเห็ดแล้ว
ใช่เห็ดกินหนูหนูกินเห็ดไข่หนุ่ยเพื่อนพี่น้องไข่นุ้ยไข่นุ้ยไข่นุ้ยก็อร่อยพี่น้องเบิ่งดอกนี่ฝรั่งพ่อเพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้แม่ดาเก็บเอามาเก็บเอาอย่างนั้นนะเอาเบิ่ง
Děkuju.
เฮ้ยคักหลายพี่น้องเบิ่ง
โอ้โหโอ้ลละ
โอ้
Tak to je krásný.
โอ้ย
Fešák.
ตัดขาตัดขาเปื้อนล่ะโอ้ยเหนื่อย
สดอร่อย
สด มากๆดอกตัวใหญ่มากเลยดังกลักๆเลยใช่ไหม
Good.
<laughs> ไหนดูซิน่ารักไหมน่ารักน่ารักตัวเล็กๆน่ารักเหมือนลูกชายเลย
Jo, to dělá se.
คิดถึงลูกชายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ เห็ดเผิ่งขมเด้เนี่ยพี่น้องเบิ่ง ดอกงามงามเอ้ยเนาะ ดอกนี้ได้บ่น้อ โอ้ ได้อยู่พี่น้อง เห็ดเผิ่งน้ำตาล เบิ่งพี่น้อง ได้เต็มกะต่ากะมอง หมอกกอกหมานคักหมานแน่ มื้อนี้มีแต่ดอกงามๆ ปาดเบิ่ง เห็ดมันปูน้อยกำลังขึ้นนะพี่น้อง เบิ่ง นี่ ดอกน้อยๆอยู่ แต่มันแห้งๆ เพราะว่าบ่มีฝนตกเนาะพี่น้อง เต็มกะต่าแล้วพี่น้อง สิกลับบ้านแล้ว จักว่าพ่อทางใดบุ ไปนำหากัน พ่อไอดาก็ได้หลายได้พี่น้อง เคิ่งกะต่าพุ้นละ แต่บ่ฮู้ว่าสิได้ดอกงามหรือดอกหยังบุ ปาดพี่น้องพุ้นน่ะ มาพ้อแล้วกะต่าของพ่อน้องไอดาเต็มคือกันพี่น้อง ลาวก็ได้ดอกงามๆหลายได้พี่น้องพุ้นน่ะ ข้างล่างๆก็มีแต่ดอกงามๆพุ้นน่ะ โอ้ เต็มกะต่าพี่น้องเบิ่ง สรุปผลงานแล้วพี่น้องมื้อนี้ สองกะต่าเต็มเอียด เบิ่ง ฝรั่งเพิ่นก็สิเก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆจังซี่ล่ะพี่น้อง นี่เพิ่นสิเอาไปซีเซ็กเพิ่นว่า เอาไปทอดพี่น้อง ชุบแป้งทอด เพิ่นมักกินคัก แม่ได้มันจะดอกอ้อๆ ออกงามๆเด้พี่น้อง ไปๆ บัดนี้กลับบ้านแล้วพี่น้อง